ฝากติดตามนะครับทั้งทาง YouTube และ Facebook Fanpage นะครับช่องใหม่ของผมนะครับกับ คุณออดี้นะครับศิลปินชื่อดังนะครับในยุค เก้าสิบ ผมพี่หมิงแล้วก็พี่ออดี้นะครับจะมาให้ความสุขกับทุกท่านมาร้องเพลงนะครับสลับกับการคุยแบบมันๆเกี่ยวกับเรื่องจักรราศีให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ฟัง นะครับในระบบของไลฟ์สดหรือต่อไปเอ่อเราอาจจะมีคอนเสิร์ตต่างๆร่วมกันหรือปาร์ตี้ร่วมกันก็ได้ฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับทั้ง Facebook Fanpage และ YouTube นะครับช่อง Audi and the Ming Club นะครับมาเป็นคนในคลับของเรากันนะครับรับรองว่าสนุกสนานและบันเทิงแน่นอนคุณจะได้ฟังเพลงเพราะๆมันๆอย่างจุใจในยุค แปดสิบ เก้าสิบ โชคดีครับ
ลัคนาราศีมังกรนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ นะชาวลัคนาราศีมังกรดาวหลายดวงนะครับต้องบอกว่าดาวหลายๆดวง นะครับส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีมังกร ดวงอ่ะไปได้องค์เกณฑ์เขาเรียกเป็นอัมพุเกณฑ์ลัคนาราศีมังกรเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำ แล้วก็เนี่ยมีดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวอะไรต่ออะไรเกตราหูมฤตยูไปอยู่ในภพพันธุ นะมันก็เป็นเอ่อมีอยู่สองอันนะที่เป็นองค์เกณฑ์ อัมพุเกณฑ์ส่งผลดีในเรื่องของ การเงินการทองความโชคดีต่างๆตามคุณภาพของดาวการเจรจาต่างต่างๆที่นำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ดาวองค์เกณฑ์นี่สำคัญมากนะครับในโบราณนี้ถ้าดวงกำเนิดใคร ได้ดาวองค์เกณฑ์เนี่ยถือว่าชีวิตมีความสำเร็จโชคดีวาสนาดี ถ้าเป็นดวงจรก็หมายถึงช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาและนี่ก็เป็นเอ่อของมังกรนี่ก็เช่นกันเป็นองค์เกณฑ์นะครับ แต่ว่า ดาวที่มีความสำคัญอยู่อีกสองดวงนะครับนั่นคือดาวพฤหัสที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีมังกรแล้วก็ ดาวศุกร์ไปนำหน้าลัคนาอยู่กับอังคารคู่มิตรในเรือนการเงินแสดงว่าสัปดาห์หน้านี้การเงินจะกลับมาอู้ฟู่ โชคดีมีเงินพิเศษเข้ามาหรือมีอะไรที่ดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนตามคุณสมบัติของดวงดาวตรงนี้โดยแท้ วันจันทร์นะครับวันจันทร์เป็นวันที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินการทอง นะติดต่ออะไรก็จะได้รับความสำเร็จวันอังคารนี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดเล็กน้อยนะครับพุธพฤหัสศุกร์สามวันนี้ดีมากการเงินดีโชคดีความรักมีโอกาสจะมีคนมาถูกใจมาชอบพอกันจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ในวันพฤหัสและก็วันศุกร์ ส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ happy สบายๆชิลๆนะครับการเงินการทองนั้นถือว่าสัปดาห์หน้านี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนามังกรอีกอย่างหนึ่งคือดาวทั้งห้าดวงไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย มันก็เล็งไปยังเรือนการงานด้วยเล็งไปยังเรือนกัมมะนะครับแสดงว่าการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบอาจจะมีรูปแบบที่แปลกออกไปแต่ก็ยังเป็นอะไรที่ส่งผลดีกับชะตาชีวิตของคุณนะถือว่ายังส่งผลดีทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนามังกรดาวศุกร์นำหน้าลัคนาศุกร์กับอังคาร ชะตาชีวิตมันจะเหนี่ยวนำเอาเพศตรงข้ามเข้ามาถูกอกถูกใจ อาจจะมาเจอกันจากโซเชียลก็ได้นะครับแต่ ก็ต้องดูนะว่ามันเป็นความรักหรือความเสน่หาต้องพินิจพิเคราะห์ให้มากอย่าเอาอะไรตามอารมณ์ของตัวเอง ดาวศุกร์นำหน้าลัคนาเนี่ยเป็นเสน่ห์ก็จริงอยู่กับอังคารซึ่งเป็นคู่มิตรเป็นเสน่ห์ก็จริงแต่ก็จำเป็นต้องดูว่าคนแต่ละคนนั้นที่เข้ามาหาเรานั้นเขาเป็นคนอย่างไรหรือคนที่เราเข้าหาเขาก็ได้ดูซิว่าเขาเอ่อรู้สึกอย่างไรกับเราฉะนั้นการคบหาตรงนี้ต้องใช้ความคิดใช้สติให้มากอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้ถือว่าความสัมพันธ์ดำเนินไปได้อย่างดี นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master หมิง หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล